สวัสดีค่ะ หลายคนสงสัยว่าจ๊ะอาสยามเนี่ยตอนที่มีงานทั้งกลางวันกลางคืน เอาเวลาที่ไหนไปดูแลผิวพรรณให้ผิวพรรณดีขึ้น แล้วก็ให้ผิวพรรณเนี่ยยังคงสภาพดีเหมือนเดิม นี่เลยค่ะ ตัวช่วยที่ดีของจ๊ะนะคะ Shida Collagen ค่ะ ทานง่ายมากๆคุณขา ทานแค่เช้า สอง เม็ดก่อนนอน สอง เม็ดค่ะ ตอนที่จ๊ะมีงานใช่ไหมตอนกลางวันคือแบบ เจอทั้งลม เจอทั้งแสง ยู วี หลายคนคิดว่า เฮ้ย คุณเนี่ยผิวต้องพังแน่ๆ ไม่พังค่ะ เพราะว่า Shida Collagen เขามีส่วนผสมที่ช่วยป้องกันแสง ยู วี ค่ะทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น และผิวเราเนี่ยไม่ไวต่อแสง ตอนที่จะทานแรกๆนะคะ บอกเลยว่าผิวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมาก ก็คือผิวเราจะลื่นขึ้น นุ่มขึ้น เรียบเนียนขึ้น แล้วก็ขาวใสขึ้นอ่าเป็นไง ดีไหมดีมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสำคัญมาก คือจะต้องแต่งหน้าทุกวันทำผมทุกวัน ตั้งแต่ทาน Shida Collagen ไปนะคะ แต่งหน้าติดทนนานขึ้น ไม่ลอกค่ะ และผมเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดี และก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับจ๊ะนะคะ สาวๆ คนไหนที่กำลังมองหาคอลลาเจนอ่าแนะนำค่ะ Shida Collagen เพราะว่าเขามีสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นถึง สิบหก ชนิดด้วยกัน สิบหก ชนิดค่ะคุณ คือรีวิวเยอะมาก ไปดูที่เพจเขาได้เลยนะคะ อันนี้จะแนะนำเลยนะคะ Shida Collagen ค่ะ